ครับบริเวณนี้เป็นพื้นที่โรงสูบน้ำดิบบ้านหัวท่า เป็นจุดที่สูบน้ำดิบไปยังโรงกรองน้ำประตูชัยในการผลิตน้ำประปา เพื่อจ่ายน้ำให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาล โดยจะมีเครื่องสูบน้ำแรงต่ำเพื่อสูบน้ำดิบ ไปยังโรงกรองแต่ละโรงณโรงกรองน้ำประตูชัยครับ ครับณจุดนี้เป็นโรงกรองน้ำประตูชัยที่ใช้ในการผลิตน้ำประปา โดยรับน้ำดิบมาจากโรงสูบน้ำแรงต่ำบ้านหัวท่านะครับ จุดนี้เป็นโรงกรองน้ำที่ 1 ในการผลิตน้ำประปา ซึ่งเป็นถังตกตะกอนในการตกตะกอนของน้ำดิบ เป็นน้ำที่ผ่านการตกตะกอนจากถังตกตะกอนนะครับ โดยใช้การปรับปรุงคุณภาพน้ำโดยใช้สารส้มนะครับ หลังจากปรับปรุงคุณภาพน้ำและมีการตกตะกอนเป็นที่เรียบร้อย น้ำก็จะไหลลงสู่ถังกรองทราย จากถังกรองทรายก็จะไหลลงสู่ถังน้ำใส โดยมีการฆ่าเชื้อด้วยระบบคลอรีนครับ จุดนี้เป็นตัวควบคุมในการตรวจสอบการจ่ายน้ำประปาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ โดยจะจ่ายไปยังพื้นที่โรงกรองน้ำประตูชัยจะรับผิดชอบในพื้นที่เขตเลือกตั้งที่ 1 ที่ 2จ่ายไปยังพื้นที่โซนหัวถนนและก็โซนท่าวังนะครับ โดยเราสามารถควบคุมอัตราการไหลในการจ่ายน้ำให้กับผู้ใช้น้ำประปาได้จากเครื่องควบคุมตัวนี้ โดยกำลังการผลิตของโรงกรองน้ำประตูชัยจะอยู่ที่ประมาณ 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ก็จะจ่ายน้ำให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลและนอกเขตตลอดทั้ง 24 ชั่วโมง จุดนี้เป็นจุดควบคุมแรงดันการจ่ายน้ำของโรงกรองน้ำประตูชัยนะครับ ก็จะจ่ายไปยังพื้นที่หัวถนนพื้นที่ท่าวัง ซึ่งก็คือเขตเลือกตั้งของพื้นที่เขตเลือกตั้งที่ 1 ที่ 2 นะครับ ก็จะควบคุมแรงดันการจ่ายน้ำจะอยู่ที่ 0.6 ถึง 0.7 บาร์นะครับ ครับถ้าเกิดท่านเจอปัญหาเกี่ยวกับน้ำประปาขุ่นแดง หรือระบบปัญหาเกี่ยวกับประปาต่างๆนะครับ ท่านสามารถแจ้งโดยตรงมาได้ที่สำนักการประปาเทศบาลนครนครศรีธรรมราชโรงกรองน้ำประตูชัย หมายเลขโทรศัพท์ 075 356 282 ตลอด 24 ชั่วโมง ขอบคุณครับ